ค่ะ สถานอนุบาลนะคะ อนุบาลเด็กน้อยนะคะ น้องสลิม น้องสลิมเขามีสร้อยสวยนะคะ สร้อยลูกหมี เอาสู้กัน อนุบาลเด็กน้อย อืม อันนี้กำลังน่ารัก เก็บภาพเล็กๆ ตอนเขาเล็กๆไว้นะคะ กำลังน่ารัก ไม่รู้ว่าโตเขาจะอยู่กับเราได้แค่ไหนนะคะ หายไปหนึ่งนะคะ แสนดีหายไปหนึ่ง มาสี่เลยนะคะ ไม่คิดว่าจะมา คิดว่าน้องเล็กมาตัวเดียวพอนะคะ มาอีกสาม มีคนจองไว้แล้วก็ไม่เอานะคะ ก็เลยเลี้ยงไว้ไม่ ไม่ให้ใครแล้วค่ะ เลี้ยงแล้วก็ผูกพัน กำลังน่ารักน่าชัง เอาอย่าเก๊กันสิลูก ถ้วยฟูสู้บ้าบิ่นไม่ได้เหรอลูก หืม เละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วเนี่ย สถานที่อนุบาลเด็กน้อย เอา อืม อันโน้นก็ เอาปีน ผู้หญิงอะไรเนี่ย ผู้หญิงอะไรทำไมมันซนอย่างนั้น หืม เอา เอา สู้กัน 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 เอาสู้กัน เอาสู้กันครับ สู้กันครับ ว้าย ถ้วยฟูสู้บ้าบิ่นไม่ได้แล้ว คนสวยทำอะไรคะ คนสวยทำอะไรคะ หืม ดูขวดนมหนูดิ ขวดนม ไม่กินนะคะ ขวดนม กินสลิง อืม สวยจริงๆเลย อ่ะลูกสาว อ่ะลูกสาวสวย เดี๋ยวถ้าโตแล้วจะไปอยู่กับลูกหมีนะคะ อืม อันนี้ก็ ขี้ดื้อ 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 ตอนนี้ไม่รู้ Google ไปอยู่ไหนนะคะเนี่ย อันนี้ก็นอน อืม อืม